ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพึ่งก็จะมาแนะนำสบู่ กลูต้าอะบูติน White Strawberry Soap Yogurt นะคะ เรียกชื่อผิดอีกแหละ มันโยเกิร์ต soap นี่นะคะเราจะมาแกะดูนะคะว่าสบู่เนี่ย ก้อนเต็มๆเป็นแบบนี้นะคะ แต่ที่วันนี้เพิ่งจะมารีวิวก็คือจะมารีวิวว่าสบู่ที่มันแบบเหลือก้อนที่บางมากๆแล้วว่ามันจะมีฟองเยอะไหมใช้ได้แล้วเป็นยังไงเราเราจะมาดูกันนะคะ นี่นะคะนี่คือสบู่ที่ที่เพิ่งใช้แล้วนะคะนี่นะคะความบาง เราจะมาดูกันนะคะว่ามันเหลือก้อนแค่นี้ มันจะใช้ได้ดีแค่ไหนนะคะ เห็นไหมคะ ฟองเยอะมากเลยมันยังมีฟองอยู่เลยค่ะ โอ้โห เป็นยังไงคะ บางคนที่เคยเจอปัญหาที่แบบว่าซื้อสบู่ไปแล้วนะคะ แรกๆใช้ก็ฟองเยอะนะคะ พอใช้ไปเหลือก้อนแค่เนี้ย ไม่มีฟอง สบู่ Manala ไม่มีปัญหานั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างกันนะคะ เดี๋ยวจะมาขัดดูนะว่าวันนี้คราบไคลเราจะออกหรือเปล่า นี่นะคะเราจะมาขัดผิวนะคะ ว่าวันนี้ คราบไคลเราจะออกหรือเปล่าแทนแทนแทน ดูสิคะ โอ้โห นี่แค่แบบว่า ฟอก ไว้แป๊บเดียวเองนะคะแล้วก็มาขัดออกนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้พวกท่านเล่นได้เลยนะคะเนี่ย ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้แหละค่ะไม่อยากให้วิดีโอมันนานไป ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย